สวัสดีครับ ที่จบลงไปเมื่อกี้นี้ก็คือการเป่าแคนเพลงช้ำรักจากเมืองชลนะครับ ต้นฉบับเดิมเป็นของชาตรีศรีชน ที่เป่าเป็นแคนคีย์ A minor เป่าลายน้อยนะครับ ที่เอามาสอนก็เพราะว่าเพลงนี้เนี่ยมีคณะรถแห่ที่เอาเพลงนี้มาสอนก็เพราะว่ามีพวกรถแห่พวกมโหรีอีสานหรือว่าวงหมากอร่อยเอาไปทำเป็นเพลงแห่เยอะเหมือนกันบางวงก็เอาไปเล่นเป็นจังหวะลำวงเดิมๆแต่เล่นเร็วขึ้นบางวงก็เอาไปเล่นเป็นจังหวะช้าๆที่ผมเป่าก็ทำเป็นจังหวะช้าๆเอาไว้แต่ช้าๆนะครับไม่เร็วเท่าไหร่เพราะว่า กลัวน้องๆจะเป่าไม่ทัน เดี๋ยวจะให้ดูต้นฉบับเดิมนิดหนึ่งนะครับเปิดยาวไม่ได้ถ้าที่มีเสียงร้องด้วยนี่เพราะว่ามันจะติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวจะเปิดให้ฟังนิดเดียวต้นฉบับเดิมถ้าเอาแคนคีย์ G มาเป่าก็จะเป่าเป็นลายใหญ่ถ้าเอาแคนคีย์ D minor มาเป่าก็จะเป่าเป็นลายน้อยนะครับแคนมันจะมีคู่กันอยู่ถ้าแคนคีย์ G หรือ G minor เป่าลายใหญ่แคนคีย์ D minor ก็เป่าลายน้อยก็จะเข้ากับเสียงของชาตรีศรีชลนะครับ
พี่ยากจนจากชลบุรีขอน้องปราณีพี่สงสารพี่หน่อย อย่าให้พี่นี่เฝ้าหลงคอยรับรักพี่หน่อยมาเกี่ยวก้อยกันเถอะ ถึงพี่จนแสนจนพี่จะขัดสนทรัพย์สินอยู่เสมอพี่จะอุตส่าห์
ทีนี้ก็มาดูของ ออต โฟร์ เอส กันนะครับ ของ ออต โฟร์ เอส นี่ต้องใช้แคนคีย์ E minor เป่าลายใหญ่ ถ้าใครมีแคนคีย์ B minor ก็เอามาเป่าลายน้อยก็ได้เหมือนกัน แคนมันก็จะเป็นคู่เป็นคู่อยู่อย่างนี้นะครับ ถ้า B minor เป่าลายน้อย E minor ก็เป่าลายใหญ่ อันนี้ผมจะเอาแคนคีย์ E minor เป่าลายใหญ่นะครับ
พี่อยากจนจากชลบุรีขอน้องปราณีสงสารพี่หน่อยอย่าให้พี่นี่เฝ้าหลงคอยรับรักพี่หน่อยมาเกี่ยวก้อยกันเถอะ ถึงพี่จนแสนจนพี่จะขัดสนทรัพย์สินอยู่เสมอพี่จะอุตส่าห์ละหาเลี้ยงตัวเธอฟังเพลงพี่เพอขอเธอจง ใจ
ทีนี้เราก็มาดูโน้ตกันนะครับ โน้ตก็จะคล้ายๆกันทั้งสามท่อน ที่สำคัญก็คือเราต้องเป่าท่อนดนตรีมันให้ได้ ผมจะเอาแคนคีย์จีอธิบายโน้ตนะครับ เพราะว่ามันถ้าเอา A minor เสียงผมไปไม่ไหว ดนตรีบรรทัดที่หนึ่งเอาสี่ห้องแรกก่อนนะครับ ห้องแรกมันจะว่างเราก็เคาะไปหนึ่งเคาะนะครับ ป๊อกฟาเลโดเลฟาเลโดเลโดฟาซอนลา ป๊อกฟาเลโดเลฟาเลโดเลโดฟาซอนลา ต่อไปบรรทัดที่หนึ่งสี่ห้องหลัง ลาซีโดเลมีเลโดซีลาซีโดเล อีกครั้งนะครับ ลาซีโดเลมีเลโดซีลาซีโดเล ต่อไป บรรทัดที่สองสี่ห้องแรก ผมตัดสีแดงออกนะครับกลัวน้องๆเป่าไม่ทันนะครับ ลาโดลาซอนลาซอนเลฟาซอนลา บรรทัดที่สองสี่ห้องแรก ลาโดลาซอนลาซอนเลฟาซอนลา ต่อไปบรรทัดที่สองสี่ห้องหลัง ลาโดลาซอนลาซอนฟามีเลมีโดเล ถ้ามันเร็ว ก็ตัดตัวสีแดงออกก็จะเป็น ลาโดลาซอนฟามีเลมีโดเล อย่างนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเอาเต็มๆมันก็จะเป็น ลาโดลาซอนลาซอนฟามีเลมีโดเล ลาโดลาซอนลาซอนฟามีเลมีโดเล ตัดตัวสีแดงออกก็จะเป็น ลาโดลาซอนฟามีเลมีโดเล ลาโดลาซอนฟามีเลมีโดเล ต่อไปก็มาดูเนื้อร้องท่อนที่หนึ่งนะครับ พี่ยากจนจากชลบุรี พี่ยากจนฟาเลโดเล พี่ยากจน ฟาเลโดเล จากชลบุรี ฟาซอนลาลา จากชลบุรีฟาซอนลาลา พี่ยากจนจากชลบุรี ฟาเลโดเลฟาซอนลาลา พี่ยากจนจากธนบุรี ฟาเลโดเลฟาซอนลาลา ขอน้องปราณี เรมีเลเล ขอน้องปราณี เรมีเลเล สงสารพี่หน่อย ลาซอนฟาเล สงสารพี่หน่อย ลาซอนฟาเล ต่อไป อย่าให้พี่นี้เฝ้าหลงคอย เลฟาซอนฟาซอนลาซอน อย่าให้พี่นี้เฝ้าหลงคอย เลฟาซอนฟาซอนลาซอน เลฟาซอนฟาซอนลาซอน อย่าให้พี่นี้เฝ้าหลงคอย เลฟาซอนฟาซอนลาซอน รับรักพี่หน่อย ลาซอนฟาโด รับรักพี่หน่อย ลาซอนฟาโด มาเกี่ยวก้อยกันเธอ บางคนก็ว่ามาเกี่ยวก้อยกันนะเธอ โดเลมีโดเลเลเลนะครับตรงนี้ มาเกี่ยวก้อยกันเธอ โดเลมีโดเลเลเล ต่อไป ถึงพี่จนแสนจน เลลาโดเลมีเล ถึงพี่จนแสนจน เลลาโดเลมีเล พี่จะขัดสน โดลาลาโด พี่จะขัดสน โดลาลาโด ทรัพย์สินอยู่เสมอ โดโดฟาซอนลา ทรัพย์สินอยู่เสมอ โดโดฟาซอนลา ต่อไป พี่จะอุตส่าห์หาเลี้ยงตัวเธอ เลมีฟาซอนฟาซอนลาโดลาซอน พี่จะอุตส่าห์เลมีฟาซอน พี่จะอุตส่าห์ เลมีฟาซอน หาเลี้ยงตัวเธอฟาซอนลาโดลาซอน ฟาซอนลาโดลาซอน หาเลี้ยงตัวเธอฟาซอนลาโดลาซอน ฟังเพลงพี่เพ้อเลมีฟาซอน ฟังเพลงพี่เพ้อ เลมีฟาซอน ฟังเพลงพี่เพ้อ เลมีฟาซอน ขอเธอจงเห็นใจ ซอนเลมีฟาซอนเล ขอเธอจงเห็นใจ ซอนเลมีฟาซอนเล ขอเธอจงเห็นใจ ซอนเลมีฟาซอนเล เสร็จแล้วดนตรีก็จะขึ้นนะครับ ฟาเลโดเลฟาเลโดเลมีฟาซอนลา ใช้มีก็ได้นะครับใช้โดก็ได้ฟาเลโดเลฟาเลโดเลโดฟาซอนลาก็ได้ ฟาเลโดเลฟาเลโดเลมีฟาซอนลาก็ได้ ออกเล่ามาแล้ว ฟาเลโดเลฟาเลโดเลโดฟาซอนลา หรือจะเป็นฟาเลโดเลฟาเลโดเลมีฟาซอนลาได้ทั้งนั้นเพราะว่ามันอยู่ในคอร์ดเดียวกันนะครับตรงนี้ ใช้เป็นโดก็ได้ ใช้เป็นมีก็ได้ มันอยู่ในคอร์ดเดียวกัน ฟาเลโดเลฟาเลโดเลโดฟาซอนลา เสร็จแล้วสี่ห้องหลังก็จะเป็นลาซีโดเลมีเลโดซีลาซีโดเล ลาซีโดเลมีเลโดซีลาซีโดเล ต่อไปบรรทัดที่สองสี่ห้องแรก ลาโดลาซอนลาซอนเลฟาซอนลา ลาโดลาซอนลาซอนเลฟาซอนลา ต่อไปบรรทัดที่สองสี่ห้องหลัง ลาโดลาซอนฟามีเลมีโดเล ลาโดลาซอนฟามีเลมีโดเล เสร็จแล้วเครื่องเป่าก็จะเป่าเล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  <laughs> ท่อนที่สอง พี่ช้ำชอกออกจากเมืองชน ฟาเลโดเลฟาซอนลาลา พี่ช้ำชอกออกจากเมืองชน ฟาเลโดเลฟาซอนลาลา พี่ต้องดันดน ลาซีโดเล พี่ต้องดันดน ลาซีโดเล ต้องทนมองไม่ ลาซอนฟาเล ต้องทนมองไม่ ลาซอนฟาเล พอสิ้นรักก็เหมือนสิ้นใจ เลฟาซอนเลมีฟาซอน พอสิ้นรัก ก็เหมือนสิ้นใจ เลฟาซอนเลมีฟาซอน มาเจอกันใหม่ ลาซอนฟาโด มาเจอกันใหม่ ลาซอนฟาโด ไม่ทันเท่าไรก็รักเธอ เลมีเลมีซอนลาเล ไม่ทันเท่าไรก็รักเธอ เลมีเลมีซอนลาเล ต่อไป ใจพี่มันบ้ารัก เลลาซีโดเร ใจพี่มันบ้ารัก เลลาซีโดเร รักผู้หญิงมามาก โดซอนลาซอนฟา รักผู้หญิงมามาก โดซอนลาซอนฟา จนไม่อยากจะเจอซอนเลฟาซอนลา จนไม่อยากจะเจอ ซอนเลฟาซอนลา พอมาเจอน้องเลมีฟาซอน พอมาเจอน้องเลมีฟาซอน พอมองตัวเธอเลมีฟาซอน พอมองตัวเธอเลมีฟาซอน จิตใจพำเพอ เลมีฟาซอน จิตใจพำเพอ เลมีฟาซอน หลงรักเธอเต็มที ซอนเลมีฟาซอนเล หลงรักเธอเต็มที ซอนเลมีฟาซอนเล เสร็จแล้วดนตรีก็จะขึ้น ฟาเลโดเลฟาเลโดเลโดฟาซอนลา ลาซีโดเลมีเลโดซีลาซีโดเล ลาโดลาซอนลาซอนเลฟาซอนลา ลาโดลาซอนฟามีเลมีโดเลเล เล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  เสร็จแล้วก็จะขึ้นท่อนที่สามนะครับโน้ตก็จะคล้ายๆกัน วันนี้ก็จะไม่สอนท่อนที่สามนะครับเพราะว่า เมื่อคืนนี้ก็ดูหนังดึก ดูหนังซีรีส์เกาหลี เรื่องโค้ดลับบอดี้การ์ด ทั้งหมดมีสิบหกตอน เมื่อคืนนี้ดูทั้งหมด สิบสี่ตอนตอนละเจ็ดสิบนาที เพิ่งดูจบตอนเช้านี้นะครับ ก็อาการสมองเบลอๆ <laughs> ความดันก็ขึ้นเพราะว่านอนน้อย ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับอยากได้เพลงอะไรก็ขอมา ที่ผมเตรียมไว้ก็จะมีเพลงเอียงแก้มคอยเป็นจังหวะช้าๆแล้วก็เพลงรักสาวเสื้อลาย ที่มีคนเอาไปเล่นในรถแห่ไปเล่นใน มโหรีบ่อยๆนะครับ แล้วก็ ลายหมอเหยาสกลนครอีกสไตล์หนึ่ง แต่ละหมู่บ้านก็ไม่เหมือนกันลายหมอเหยาสกลนคร หรือหมอเหยาที่ไหนก็เหมือนกัน แต่ละหมู่บ้านก็ไม่เหมือนกัน บางคนก็ บางคนก็เป็นหมอแคนสมัยใหม่ เอาเพลงมาใส่ก็เยอะนะครับมีสมาชิกท่านหนึ่งแนะนำผมมาว่าให้แกะโน้ตลายหมอเหยาอันนี้หน่อย <laughs> ดูไปดูไปแล้วตอนแรกๆมันก็จะเป็นจังหวะเต้ย ต่อไปก็จะเป็นเพลงแม่เสลียง ต่อไปก็จะเป็นเพลงรักสาวเสื้อลายอะไรพวกนี้ ก็เล่นไม่เหมือนกันแล้วแต่ท้องถิ่นนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับ